ไม่มีอะไรกลับมากัดเรา กลับมากัดหมายถึงไม่พูดถึง
อ่าฮะ
เก็บไว้
อ่า
กลับมา
อืม
วันหลังมากัดเรา
อืม
ก็กลายเป็นเฮียปิด
อืม อ่า
เฮียเปิดคือการ ไม่โม้ไม่ดัดจริต
อืม
แล้วยอมเป็นที่เป็นอยู่
สวัสดีครับและคนมีของของเราวันนี้นะครับที่อยากคุยมานานละพี่ทอดด์ ทองดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ของเหรอ
<laughs> ขอ
เฮ้ยผมลืมที่ตลาดอ่ะ
เอาไม่ใช่
ยินดีมากคนนี้มีของครับจะบอกให้ว่า
<laughs> อ่า
สร้างเทศกาลมา หลายที่คนนี้มีของแพงด้วยอ่ะ
โอ้ย
ผลงานสวยมากจริงๆครับคุณคุณคุณมีของ
ขอบคุณพี่
เคยเคยฟังพี่หงาพูดว่า มีเวลาทั้งวันให้คนมีของ
อ้าว
หมายถึงสัมภาษณ์กับคนที่
ครับ
มีเครดิต มันง่ายกว่า
อืม ครับ
เพราะคุณก็รู้ภาษา
อ่า
ผมเรียกภาษาเงือ
อ่า
ภาษาเงือคือการ
ภาษาเหงื่ออืม
การการทำงานว่าเวลารักอะไร
อืม
มัน มันยอมใช้เวลาคนอื่นอาจจะมองว่า
อืม
เหนื่อยน่าเห็นใจแต่ถ้าคนทำเก็ต
อืม อ่า ครับ
กลายเป็นเพลิน
อืมใช่
กลายเป็น
อย่างของพี่ทอสเนี่ยจุดสังเกตอย่างหนึ่งของผมอะสำหรับคนมีของหลายคนที่ผมไปสัมภาษณ์นะ มันมีจุดคล้ายกันอย่างหนึ่งอะคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือ พี่ทอสเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากเลย นะแล้วก็หลายคนที่ผมไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะพี่ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีพี่อุทัยวาหรืออะไรอาจารย์เอกพงษ์เนี่ย หนังสือเขาเยอะมาก ผมก็เลยแล้วพี่มาเจอพี่วันเนี้ยมันก็ยิ่งเป็นตัวตัวตอกย้ำว่าหนึ่งในบรรดาคนมีของเนี่ยเป็นข้อสังเกตว่า ชอบอ่านหนังสือพี่อ่านหนังสือเยอะจริง อ่านหนังสือเยอะมากมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงแล้วพี่ได้อะไรจากการอ่านหนังสืออะพี่
เก้าขวบนั่งในนั่งรอหมอฟันนั่ง แล้วก็เกรงๆอยู่แล้วก็ ผู้หญิงที่นั่งด้วย นั่งรอด้วย สวย
อ่า
อายุประมาณสิบสอง
อืม
แล้วเราแบบ และอายุเก้าขวบนะ
ตั้งแต่เก้าขวบนี่พี่ว้าวผู้หญิงสวยตั้งแต่เก้าขวบเลยพี่
ย่า โอ้ไม่ผมผมมีประสบการณ์กับผู้หญิงตั้งแต่ เจ็ดแปดขวบประสบการณ์คือ
เออ
ปฏิเสธผมตลอดเวลาเพราะหน้าตาเหี้ยมากหน้าตาแย่มาก
<laughs>
จริงอ่าแต่ดันไปชอบเขาอ่ะ
อ่า
ไปชอบไปชอบไปทั่ว
อ่า
อ่า ผมก็สะกิดพี่ชายว่าว้าว
เออ <laughs>
สวย พี่ชายบอกว่า อย่าดูหน้าเธออย่างเดียว ดูการพลิกหนังสือ ซึ่งเขามี นิตยสาร
อืม
อ่านอยู่ครับ
อืม
แต่เขาไม่ตั้งใจดู เขาแบบ คือเขาเบื่อ
ดูก็คือดูโดดโดดข้ามๆตวัดพับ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 ไปงั้น
พี่ชายบอกว่า นึกภาพแต่งงานอยู่ด้วยกันอีกยี่สิบปี เขาก็เอาหน้าคนพลิกแบบเนี้ย คือเขาไม่มีสมาธิ มันสืบทอดออกมาจากสมาธิกับหนังสือ
เฮ้ยสุดยอดเลยเทคนิคเนี้ย
แล้วเป็นเรื่องจริงตลอดชีวิตมา
อืม อืม
พนักงานเวลาสัมภาษณ์
ครับ อืม
เรื่องแรกคือผมวางหนังสือเรา อันนี้ผลงานบริษัทครับช่วยดูหน่อย
อืม
และผมก็แค่ดูคนดูหนังสือว่ามีสมาธิไหม
นี่นี่ถ้าใครมาสมัครงานกับพี่ทอดรู้แล้วนะ <laughs> เจอหนังสือต้องค่อยๆอ่าน
Right? แล้วเพราะอะไร หนังสือเป็นบันเทิงที่สุดยอด
อ่า
หนึ่งหนึ่งคือถูก ถูกกว่าลองเทียบกับการซื้อเหล้าในราคาร้อยบาทสองร้อยบาท แม้แต่ห้าหกร้อยบาท
อืม อืม
ตอนอยู่มหาลัยมีมีอาจารย์คนหนึ่งเราเพิ่งฟาดกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่ที่หนาที่ผมบ่นว่า
อืม ครับ
คุ้มหรือเปล่าอะประวัติจีนอะผมอ่าน
เออ
แล้วเราเข้าห้องน้ำพร้อมกัน แล้วอยู่กำลังจะยืนเชียร์และเขาก็หันมาถามว่าออกมายังแล้วผมว่าอะไรออกมา
<laughs>
หนังสือ แล้วผมบอกว่าไม่อะเขาบอกเนี่ย กินเหล้าทำอะไรก็ได้แล้วมันออกมาในส้วมอะแต่หนังสือไม่มีวันออก
อ๋อ
คือคือเป็นการลงทุนในเวลาที่คุ้มมากว่า
อ๋อ เออ
ได้
อืม
ได้ที่คุณบอกว่าคนมีของทำงานเก่งเป็นคนอ่านหนังสือก็เยอะเพราะอะไรมันสะท้อนนิสัยคนว่าคนนั้นเป็นคนมีสมาธิจบข่าวจริงๆ
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าจะให้ของขวัญกับคนได้ในในบรรดาเยาวชนทั่วโลกอยากให้มีสมาธิเพราะเป็นสิ่งที่หายาก
อา ตรงนั้นเลย
อย่างอื่นให้ได้ผมผมให้ให้เทคโนโลยีก็ได้ให้โอกาสก็ได้แต่สมาธิ
อืม อืม
แล้วสมาธิการอ่านหนังสือมันมันให้มาก
อืม
มันมันมันให้มากนะครับคนที่อ่านหนังสือเสพหรือรับเรื่องเป็นอันนี้สำคัญมาก
อืม ครับ
เพราะถ้าในชีวิตถ้าเรามองอะไรเป็นเรื่อง
อืม
มีเข้ามีกลางมีออกอ่าเหมือนนึกภาพถึงความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าทุกอย่างเป็นผลเหมือนคนคนเอาเฉพาะยี่สิบหน้าสุดท้ายของทุกเล่ม
อา
มาให้คนสรุปแล้วเป็นอย่างนี้นะสรุปแล้วเป็นอย่างนี้นะคนคนไม่มีตัวอย่าง
เออ
ที่จะที่จะสร้างกระบวนการในสมองในการทำงานว่าอ๋อ เป็นอย่างนี้พูดง่ายคือคือไม่มีการอดทนว่าไม่ไม่เพราะว่าไม่เห็นภาพยาว
อืม มันก็เลยกลายเป็น mindset ว่าทำอะไรมันก็จะโดดไปที่ตอนจบเลย
ใช่เนื่องจากโตมาในครอบครัวที่ใหญ่ แล้วไม่มีโอกาสสร้างปัญหาเอง
อืม
เพราะมัวแต่แก้ปัญหาของคนอื่นกลายเป็นนิสัยว่าเมื่อรู้ปลายทางจะต้องแก้ปัญหา
อืม
กลับมาต้นเหตุแล้วพยายามจะจะป้องกัน
คือมันมันทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมด มองอะไรแล้วมันเห็นเป็นภาพรวม มันไม่ใช่เห็นแค่จุดเริ่มหรือจุดจบ แต่มันเห็นขบวนการตลอด
ข
ทั้งหมด
ขยายเป็นด้วย
อ่า
ขยายหมายถึงเห็นอะไรตอนนี้พนักงานผมผู้หญิงอายุสามสิบห้า
อืม
เคยเป็นแดนเซอร์
อืม
สวยเซ็กซี่ตอนนี้อ้วน
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องขำๆแต่กลายเป็นเรื่องสุขภาพ
อืม
แล้วผมอยากใช้เขา
อ่า
เฮียเปิด
อ่า
ผมอยากใช้เขาเขาเก่ง
อ่า
ก็เลยจีบทุกวิธีว่าว่ายน้ำไหม
อ่า
ลองกินคีโต้ไหม
อ่า
เพราะไม่อยากเจอ
อืม
อ่าอีกหกเดือนว่าอยู่โรงพยาบาลแล้วหรือ
อืม
ทำงานไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะไอ้คำว่าเฮี้ยเปิดเมื่อกี้มันมีเฮี้ยเปิดเฮี้ยปิดด้วยเหรอพี่ มันคืออะไรพี่เฮี้ยเปิดเฮี้ยปิดเนี่ย
คือคืออ่าพ่อแม่ผมเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
ที่มีคนเอามาเลี้ยงเขาก็เลยซึ้งแล้วก็เอาเด็กมาเลี้ยง
อืม
คนชอบว่าพ่อเด็กคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วพ่อจะชอบรีบตอบว่าคุณใช้ไม่เป็นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแต่ทุกอย่างต้องต้องอยู่บนโต๊ะก่อน
อืม อืม
มีมีอะไรเฮี้ยบ้าง
เอามาแบกันให้ดู
มาแบให้ดู
เออ
เพื่อพ่อชอบใช้คำว่ากลับมากัดไม่มีอะไรกลับมากัดเรากลับมากัดหมายถึงไม่พูดถึงเก็บไว้
อ่าฮะ อ่า
กลับมา
อืม
วันหลังมากัดเราก็กลายเป็นเฮี้ยปิด
อืม อืม อ่า
เฮี้ยเปิดคือการไม่โม้ไม่ดัดจริต
อืม
แล้วยอมเป็นที่เป็นอยู่ใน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 ประเทศไทยถ้าจะพูด
อืม อ่า
ในความคิดผมครับโสเภณีอันนี้ผมพูดนานแล้ว
อือฮึ
ว่าแล้วถ้าเคยทำงานกับเอ่อ Empower ที่เป็นที่เป็นองค์กรดูแลโสเภณีว่าเป็นคนอ่ะแล้วหลายคนดูแลครอบครัวแต่อย่างหนึ่งไม่ดูแลสองอย่างหนึ่งตัวเอง
อืม อืม
ไม่ค่อยดูแล
อืม
สองรัฐไม่ได้อะไร
อืม
ตำรวจได้
อืม
อะไรแต่ผมอยากได้ภาษี
อ่า
เอ้า
ครับ
เราเฮียเปิด
อืม
แล้ววันหลังอาจจะลดจำนวนคนที่ต้องเข้าอาชีพนี้ก็ได้
อืม
ด้วยการเอาเงินภาษีเนี้ยมาอบรม
อือฮึ อ่า
เด็กในชนบทว่าไอ้คุณมีโอกาสเลือกอะไรบ้างคุณการใช้ร่างกายแบบนี้
อืม
มีผลอะไร
อืม
เพื่อคุณเลือกจะได้เลือก
คือไหนๆมันมันก็มีอยู่แล้วเราก็เราก็รู้ๆกันอยู่โดยที่ไม่ต้องโกหกตัวเองก็ของมันมีอ่ะยอมรับแล้วเอามาวางแล้วจัดการบริหารมันขึ้นมาให้ถูก
อืม
คุยกันตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้าเรายอมรับตรงนี้นะครับผมผมว่าเป็นประโยชน์กับกับคนไทย
อืม
ปลื้มแทนรัฐบาลว่าเพิ่งจะผ่านกฎหมายเรื่องทำแท้ง
อืม
เพราะมันจำเป็นมานานแล้วว่าบริษัทผมเองใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา สี่ห้า คนที่ผ่านกระบวนการทำแท้งผิดกฎหมาย
อืม อืม
ว่าท้องแล้วทำยังไงนาย
อืมครับ
ว้า ทำยังไงอ่ะ
อืม อืม
ก็ก็เมื่อก่อนมีโรงพยาบาลนี้นู่นนั่นที่ผิดกฎหมายเมื่อผู้หญิงเข้าไปไม่มีสิทธิอะไรเลย
ครับ
ผิดพลาดหรือที่เป็นบ่อยคือตกเลือดครับก็ไปเรียกร้องอะไรไม่ได้
อืม ครับ
แต่เมื่อมันถูกกฎหมายแล้ว
อืม
เมื่อเราที่จะเปิดแล้ว
อ่า
ว่าว่าบางคนไม่พร้อมที่จะมีลูก
อ่า
ก็เราช่วยกันได้แล้วอันนี้ไม่ได้หมายถึงเฮียเพื่อสะใจนะ
อ่า
หมายถึงว่าคนไทยบ่อยครั้งชอบบอกว่าผมผมคิดอะไรผมพูดมากเลยอ่ะผมแบบแล้วเรา
เอออ่า อ่าเออเออ
ถามเอแล้วแล้วได้ดูข้างหน้ามีเหยื่อไหม
อืม
อาจจะมีใครที่ไม่ควรฟังในช่วงนั้น
ฉันเป็นคนตรงๆ
ใช่
แต่ว่าคำว่าตรงๆบางครั้งเรามันมีเหยื่ออย่างที่พี่พูด
ใช่คือเราเราแค่คิดถึงเหยื่ออันนี้หมายถึงทุกเรื่องที่เจอชัดคือโครงการการจับปลาที่ อี ยู เอ่อยุโรปจะแบนประเทศไทยถ้ามีใครจำได้ไหมครับประมาณห้าปีที่แล้วก็รีบไปทำสารคดีไปกับชาวประมงที่คนว่าคนไทยว่าก็เยอะเอ่อโอ้โหพม่าเนี่ยนี่โอ้โหลองลองถ้าใครไม่ศรัทธาคนพม่านะท้าเลยลงเรือที่ชุมพรพรุ่งนี้
อืม
และลองดูลูกเรือพม่าสามสิบชีวิตทำงานผมทำห้านาทีเพื่อปลอมออกกล้องแบบผมเก่งอ่ะผมผมเหนื่อยจะตายเขาทำเป็นชั่วโมง
<laughs> อืม
อวนอวนมันมันหนึ่งกิโลอ่ะ
อืม
ปลาที่กินอยู่ทุกวันนี้จากเขา
อืม
ก็กลายเป็นกลับมาสรุปว่าในกระบวนการทำลายทรัพยากรทะเลตัวร้ายคือคนพม่าที่ไปจับปลาไหมไม่ไม่เลย
อืม
กูอะ
<laughs>
ที่กินปลา
เออ
ถ้าไม่รู้จักกินปลาอาทิเช่นถ้ายังกินไข่ปลา
เออ
ไข่กุ้งหรืออะไรนี่อันนี้ก็แย่สุดเพราะว่าฆ่าเป็นล้านตัว
หูหูฉลาม เออ
หูฉลาม
อืม
โอ้วันนั้นว้าวโหดหูมาก พูดถึงหูฉลามมีเรื่อง เฮียเปิดนิดๆทำชุด Back to the Beach อยู่
อืม
สิงห์เป็นสปอนเซอร์ คุณสันติ น่ารักมาก บอกว่าเราอยากเอารายได้ของชุดนี้เข้ามูลนิธิอะไรดีทอด ผมก็โอ้เกี่ยวกับทะเลไง
อืม
อันนี้อันนี้สิบกว่าปีที่แล้วครับ
ครับ
แล้วเรื่องการต่อสู้กับหูฉลามเป็นเรื่องใหม่
อืม
บอกว่า เพื่อนผมทำมูลนิธิ Wild Aid แล้วเขาให้ดูวิดีโอผมผมร้องไห้เลยหูหูฉลามมาจาก ฉลาม ล้านกว่าตัวที่เมื่อตัดหูมันต้องพยายามว่ายอ่ะ
อืม
แล้วมันตายช้ามากบางครั้งเป็นอาทิตย์ คือทรมานแย่สุด
โอ้ อืม
เนื้อเนื้อก็ไม่กินอ่ะ หมายถึงว่ามีมีเนื้อฉลามที่อร่อยแต่อันนี้เนื้อที่ไม่กินอ่ะ
อืม
ก็ทำยังไงต่อสู้ต่อต้านเอาเอาเรื่องนี้
อืมอืมครับ
อยู่ห้องอัดที่สุขุมวิทเป็นห้องอัดสุดยอดสวย ผู้ใหญ่จากสิงห์มาเยี่ยม ทำข่าวทอดทำชุดเนี้ย กุศลเพื่อ อารักษาฉลาม
อ่า
เจ้าของห้องอัดเป็นเพื่อน
ครับ
กลายเป็นเพื่อนบอกเอ้ยเล่าผมผมอยากให้สัมภาษณ์คนเนี้ย
อืม
เขาก็อายอาย เฮ้ยเล่าหน่อยอ่าไอ้โจว่ามัน ห้องอัดนี้มาจาก เงินอะไรอ่ะ
อืม
เขาบอกอ๋อจริงๆต้องใช้ทุนพ่อ มาทำอ๋อเหรอ แล้วพ่อพ่อมีทุนให้เหรอมีมีมีพ่อทำธุระกันอะไรอ๋อพ่อขายหูฉลามนะครับ <laughs> แล้วแล้ว เรายืนกัน แล้วก็โอ้
กลับมาที่เรื่องเมื่อกี้พี่เรื่องที่พี่บอกว่าอ่านหนังสือเนี่ยเรามี interactive กับหนังสือแล้วมันทำให้ผมนึกถึง พฤติกรรมบางอย่างของพี่ที่ผมมองว่ามันแปลกดีนะแปลกแต่ดีคือเวลาพี่เขียนหนังสือเนี่ยพี่ชอบพี่ชอบเขียนถึงผู้เขียนเขียนเอาไว้ในปกปกในอ่ะ ไม่รู้ว่าฝรั่งปกติเขาเขียนกันหรือเปล่าแต่แต่ผมไม่ค่อยได้เห็นใครเขียนเลยผมผมเพิ่งจะมาเห็นพี่เนี่ยคนแรกเลยอ่ะ
ตั้งแต่เราเริ่มอ่านหนังสือบอกว่าคนคนน่าจะลงทุน
อืม
ในการอ่านเท่ากับที่เขาลงทุนในการเขียน ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้คนนั้นใช้เวลาเยอะในเขียน
อืม อ่า
แต่หมายถึงให้เกียรติ พยายามเข้าใจให้มากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกคือ
อืม
คือขีดเขียนในหนังสือเยอะ
ครับ
ไฮไลท์ก่อนแล้วก็อะไรที่สรุปได้เขียน
อ่า
แม้แต่คำถามว่าคุณหมายหมายหมายความว่ายังไงตรงนี้
ครับอืม
นะฮะ
ทีเนี้ยบางคนที่พี่เขียนถึงอ่ะบางคนมันมันไม่มีโอกาสที่พี่จะได้คุยกับเขาอยู่แล้วดาวินชีอย่างเงี้ยเขาตายไปตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยพี่คุยอะไรกับเขาอ่ะ
Right. นึกถึงคนเขียน
อืม
หรือคนในหนังสือว่า ในฐานะเป็นศิลปิน ที่เคยทำเพลงเยอะแยะที่ออกไปแล้วไม่มี
ครับ
feedback
อืม
จนอยู่ดีวันหนึ่งคนบอกบอกว่า เพลงสองเรานะ ผมใช้ที่งานแต่งงานผมสิบปีที่แล้วนะ
อืมอ่า
ไม่บอกเลยอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วทุกครั้งที่เราขอบคุณ ทุกสถานการณ์ที่ได้ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าเป็นการเขียนในปกหนังสือขอบคุณคนเขียน หรือแค่ขอบคุณคนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ให้เงินทอน โดยขอบคุณจริงๆว่าตัวเองได้ที่สำคัญคนอาจจะมองข้ามหรือเข้าใจผิดว่าฝั่งนู้นได้เราได้มันย้ำคุณค่าของประสบการณ์และเวลาของเราว่าเราสรุปแล้วขอบคุณปิดจ็อบ
อืม
ปิดจ็อบชัดเป็นเหตุผลที่แสดงบนเวทีในประเทศไทย สามพัน กว่าครั้ง สามพัน ครั้งในยี่สิบ
ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
บันทึกทุกครั้ง
แต่แต่เนี่ยชัดเรื่องเวลาพี่ทำงาน พี่ชอบบันทึกชอบ หรือแม้แต่ทำงานน่ะพี่ชอบชอบลงรายละเอียด พี่เป็นคนหนึ่งที่ผมเห็นว่า ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าบ้างานนะ แต่เรียกว่าพี่อินและหลงไหลในการทำงาน
ขอบคุณนะครับแล้วเวลาคนว่าบ้างานไม่ใช่ทอดหรือใครทั้งสิ้นผมจะรีบพูดว่าเอ้ขอกลับไปดูคำว่างานเพราะถ้างานแปลว่าอะไรที่ถูกบังคับทำแล้วไม่ชอบทำ
อืม
ก็อันนั้นความหมายหนึ่งแล้วถ้าบ้างานแบบนั้นอาจจะไม่ดีนักพ่อผมเอ่อตอนผมเป็นเด็กทำโรงงานคือคือไม่ได้อยากทำอ่ะลุ้นที่จะกลับบ้านและอยู่กับลูก
อืม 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 ครับ
ก็ถ้าจะขอบคุณพ่อทำอะไรขอบคุณพ่อได้บ้างสิ่งที่ขอบคุณได้คือเลือกที่จะทำอะไรที่รักเพื่อไม่มีคำว่างานขีดบังคับ
อืม
แต่เป็นงานขีดรัก
อืม
เมื่อขีดรักคำว่างานมันสลายเลย
อือฮึ
ไม่ใช่งานแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่รู้เรียกอะไรงัก
อืม
<laughs> คือ
โอ้โห เห็นพี่แกฮาๆบนเวทีแบบนี้นะครับ ไม่คิดว่าบทจะมีสาระนี่ ความคิดความอ่านแกลึกซึ้งนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจหลายเรื่องเลย การสัมภาษณ์ครั้งนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกันต่อใน อี พี สอง ซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องเด็ดเด็ดเจ็บเจ็บโดนโดนทั้งนั้นเลยนะครับ รอติดตามรับชมกันต่อใน อี พี สอง นะครับ
เอาเพลงไปประชุมห้าสิบคนแล้วสี่สิบแปดคนบอกว่าไม่เอาไหนเลยอ่ะไม่ชอบเพลงเพลงคุณไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เออ โอ้โห
แต่ผมขำผมลุกบอกว่าขอโทษนะแม่ผมทำแท้งไม่ทันอ่ะไม่ไม่น่าเกิดจริงๆอ่ะผมเหี้ยจริงๆนะครับขออภัยขออภัยทุกคน
<laughs>